เออว่าจังไดเจ๊
ถามล่ะฝันบ่ได้ตัวใด
<laughs> งวดมาหันจังโพดเจ๊เลยโอ้ยโอ้ย
เนาะ งวดนี้เอาไหมเอาไหมเอาไหมบ่อย่ายอมแพ้มัน
มันบ่นั่นน่ะเสียไปไอ้นั่นบ่บ่คุ้มทุนดอกเจ๊เอ้ย
ฝันบ่งวดนี้ฝันว่าจั่งใด
โอ้ยยังยังเจ๊ยังเอาคุยนำใหม่นั่นเด้
โอ้ยกำลังฟังคลิปอยู่
กำลังเบิ่งคลิปเจ๊วะ
แล้วได้ยินได้ยินเสียงเจว่า
<laughs> เพิ่นฝันว่าจั่งใดฝันว่าจั่งใด เพิ่นฝันบ่
โอ้ อันจะฟันว่าอย่างไร
มันบ่ทันได้ฝันเลย
หึ
โอ้ยแต่ว่า
ซื้อตัวใดซั่น
บอกคนรู้ว่า
อือ ได้มาก็บอกแหน่แหม เฮ้ย
โอ้ยอัน กะเลขกันนั่นละเจ๊
ตัวใด
เจ็ดแปดนั่นล่ะ
เจ็ดแปดได้มาจากไส
จ้ะ อุ้ยกะเลขอันห้องเจ้าของเนี่ยถ้าเลขฝันเพิ่นนั่นเดี๋ยวให้มือนั่นสักก่อน
อืม เจ็ดแปดติ
แต่ว่าเพิ่นฝันอยู่เพิ่นบอกให้ฟังอยู่เช้าเพิ่นฝันอยู่แต่ว่ามันเอ๊ะสิแม่นบ่แม่นเพิ่นว่า
แม่นบ่แม่นก็ฟัง
เพิ่นบ่อยาก เอ้ยย่านย่านบ่ ย่านเจย่านพากันบ่ถือ
โอ้ยเขาเจ้าก็บ่ได้เชื่อโลดดอก เออถูกบ่ถูกเขาเจ้าก็สิพิจารณาเอาดอกเขาก็สิพิจารณาก็ถูกตัวมักก็สิซื้อนำถูกตัวบ่มักก็บ่ซื้อนำตั่ว
อืม เออก็เพิ่นเพิ่นฝันอันเพิ่นฝันเพิ่นฝันว่าถามน่ะล่ะถาม
เออ
แต่ก็แต่ก็อย่าฟ้าวเริ่มฮอดมือซะก่อน
เว้าโลด โอ้ยเว้าโลดมื้ออื่นมื้อฮื้อก็ออกแล้วเจ้บ่มีเวลาโทรไป
อัน เออ อัน แปด เออแปดหกแปดหก แปดหกห้าเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าได้ถามถามเมียเออถามเมียนะ
บ่ อืม
อืม
ตาม
แปดหกห้าเลยเออแต่ว่า
ฝัน
เออก็แปดแปดแล้วก็เจ็ดแปดนั่นแหละเจ๊แต่ว่าก็มือฝันมือมือเลขออกก็จัง เนี่ยสัตว์อีกทีหนึ่ง
อืม
อืม
แปดแปดสิบแปด
แล้วก็
ก็สิแปดเจ็ดอีกตัวหนึ่ง
แล้วก็อัน แล้วก็อีหยังก็ อีหยังก็มันฝันว่าได้เอื้อนเอื้อนน่ะนะว่า หาหาหกหาหก
ห้าหกบ่
หาหาว่าแปดหกห้า
อืม
เออเพิ่นฝันว่าได้เอื้อนหาเมียนะแต่ว่าก็แน่ใจอีกมือหนึ่งเพิ่นอันมือเลขออก
อืม ทอฝันอีกรอบมื้อเลขออก
อืม
กับ
แต่ว่าว่าหันได้ซ่อมได้ซ่อมตั้งหมื่นนึง
ใกล้ตัวได้ซ่อมนั่นน่ะเจ๊แดงบ่ได้ซ่อมเลยเด้บ่ได้ถูกเลยเด้จ่ายเต็มๆเลย
ซ่อม ได้ซ่อมหมื่นนึง
ถูกตัวใดล่ะ
อันสองแปดนะเจ๊
สองแปด ได้บอกอยู่บ่ฮะได้บอกอยู่บ่ฮะสองแปด
อันตัวใด สองแปด
ได้บอกบ่
คนบ่บ่แม่นได้บอกอยู่ว่าเจ๊
เนาะต้องเปิดเบิ่งข้อมูลเก่า
เออเออเออ
ลืมจำบ่ได้
จังใดแต่แต่บอกแต่แต่เจ๊โทรมาพุ่นล่ะ
อืม วันนี้มีแปดหกห้าแปดแปดกับหนึ่งแปดกับหยังแปดเจ็ดอีกตัวหนึ่งแม่นบ่
ค่ะ
แปดเจ็ดอีกตัวหนึ่ง ที่ฝันฝันว่าจั่งใดฝันว่าเมียฮ้องบอกตัวใด
เพิ่นห้องถามเมีย
อืม
เพิ่นห้องถามเมียว่า เลขออกอะไรนะ
ต้องบอกมันเบิดซุโตตัวออกมาจั่งสิได้นั่นบ่บอกเบิดซุโตมันสิว่า
ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นข่อยถามเพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าย้านย้านบอกแล้วย้านบ่ถือเพิ่นว่า
อ๋อ
เพิ่นว่าเอาไว้มื้อ อืมเลขออกซะก่อนให้มันแน่ชัดก่อนเพิ่นว่า
เออโอเคสันมื้อเลขออกถ้าบ่ลืมสิโทรถาม <laughs> เฮ็ดงานอยู่ไสนี่
ค่ะค่ะ เฮ็ดงานอยู่อั่นอยู่สว่างอยู่หมู่บ้านอันดวงใจอยู่หมู่บ้านหยังก็แล่นทับหยังก็
เมืองทองเมืองทอง
เมืองทองค่ะ
ทางไปไส ทางออกไป
ทางไปหนองคู
ทางไป
อยู่หนองคูน่ะค่ะ
ทางออกไปหนองคู
อยู่หม้องหนองคูเลยค่ะ
อืม
อยู่หม้องหนองคูเลยอั่นอยู่แคมป์มีซอยน้อยๆดอกอยู่อั่น
อยู่หม้องอั่นเคยไปอั่น
ร้านโคขุนร้านโคขุนน่ะค่ะ
เคยเคยไปขี่รถอ้อมหนองอยู่เดะเนาะแม่นบ่ทางนั้นบ่
อ๋อค่ะค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
ของวัดนั่นน่ะ
พักพักแม่นบ่พักกินข้าวเที่ยงแม่นบ่
ค่ะมาเลยกินข้าวเจ๊
โอเคจ้าจ้าขอให้ฝันดีขอให้ถูกเลขเด้อ
ค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะ
เอาท่านผู้ชม ฝันความฝันเนาะงวดฝันแม่นกับเขาจังๆเนาะ อืมช่างฝันแม่นเดี๋ยวให้เบิ่งข้อมูลกันแล้วกันค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาได้ ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทแถมสบู่ส้ม ถึงวันที่สองนี้เท่านั้นนะคะเนาะ เลขออกแล้วก็จบรายการกันเนาะ ก็สิบสองออยพลัสบำรุงสายตาแคลเซียมแคแม็กแก้ปวดกระดูกปวดเข่าลดบวมของเก่านะคะ สั่งซื้อเขามาได้สนับสนุนเจ๊แดงโดยการสั่งซื้อเจ๊แดงก็ได้ตังค์คุณก็ได้สุขภาพดี นะคะ ดีก็ไปซื้อหวยนะโอ้ยซื้อหวยแนวมักได้บ่เสียก็สร้างหัวมันเถาะดิ ซื้อของใส่ เอาไว้ที่หลังดิ ซื้อของใส่ก่อนเคล็ดลับเจ๊แดง ซื้อของใส่ซะก่อน ละเหลือนั่นยังซื้อเลขถ้ามันบ่ถูกมาเฮายังมีของไว้ใช้อ่าคิดจั่งซั้นคิดแบบถูกต้องถ้าคิดว่าโอ้ยรอถูกเลขนี่ โอ้ยปีหนึ่งก็บ่ถูกเพราะหางวดเนาะค่ะเนาะคิดว่านะ เฮ้ยถูกอยู่เรื่อยถูกอยู่เรื่อยก็ว่า ลงทุนเป็นหลายบ่ถึงทุนจั่งซี้ล่ะได้ซ่อม ถูกอยู่ได้ซ่อม ถูกอยู่กำไรหน่อยเดียว คนสิบ่ซื้อก็บ่กล้าซื้อคือเก่าเนาะค่ะเนาะคันคนกล้าซื้อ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 เหลือนั้นจั่งซื้อเลขกันนะเนาะ เนาะคนคิดเป็นคิดถูกเหมือนกับการออมเงินนี่แหละเฮามีเฮาหยอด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 โลด กะที่ไปฟังถูกเลขก่อนจั่งหยอดนี่บ่ได้หยอดจักเที่ยค่ะท่านผู้ชม เอาให้เบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ ค่ะท่านผู้ชมช่างฝันแม่น เพิ่นก็ให้เฮามา แปดหกห้าแปดแปดแปดเจ็ดหนึ่งแปด โอ้แปดเจ็ดนี่ก็ดังดังค่ะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าเจ๊แดงคือบ่มักแต่ให้คนก็ให้มาหลายหลายแปดเจ็ดนี่เนาะ เอาพิจารณาเป็นแนวทางบุญไผบุญมั่นโชคไผโชคมั่นเพราะว่าหวยสัญจรค่ายากที่จะคาดเดางะยากที่จะสูตรใดๆ ก็บ่รู้เนาะค่ะ สูตรใดสิเข้า ถ้าเขา ออกปกติน่าจะถูกนะ ถ้าถูกนำกันกับสูตรใดกับสูตรเข้า ทุกสูตรเนาะถ้าจะบ่เข้าน่ะ ทุกสูตรก็จะบ่เข้าทุกอาจารย์ก็จะบ่เข้าเนาะ เลขฝัน แปดเจ็ดแปดแปดหนึ่งแปดแสดงว่าเลขติดแปดค่ะ เลขแม่ ซี่วัน ติดเจ็ดค่ะ ติดเจ็ดเนาะมีบ่เจ็ดแปดก็บ่ฮู้คือกันค่ะ เอา เบิ่งเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเอามาประกบกันก็ได้เด้อเจ้านั่นก็เข้าเจ้านี่ก็เข้าเบิ่งหลายๆเจ้าไว้ค่ะ คนนั้นก็เด่นเนาะวิ่งเข้าทุกงวดเอามาใส่เจ้าวิ่งนี่ทุกงวดกันนะ เนาะค่ะสามตัวน่าจะแตกได้นะคะเนาะเอาเจ้านั่นตัวหนึ่งเจ้านี่ตัวหนึ่งเจ้านี่ตัวหนึ่ง มาสามตัวน่าสิแตกถ้าคนเล่นเป็นเนาะ อ้าวทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่กับโชควาสนาซื้อไปตามดวงชะตาเบิดปีก็บ่ถูกเนาะค่ะเนาะ ต้องคิดคำนวณ คักๆเบิ่งหลายอาจารย์เบิ่งคักๆเนาะค่ะ ขอท่านผู้ชมโชคดีสั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ ครีมโปรอยู่ตอนนี้ถึงวันที่สองนี้เท่านั้นนะคะ จัดโปรเรื่อยๆเอาเงินมาซื้อเลขนี่ล่ะมันซื้อเลขว่าถูกนะงวดก่อนเนี่ยนะคะท่านผู้ชม นะคะคอลลาเจนทองคำตัวนี้ทากลางคืนเด้อค่ะเด้อ เนื้อครีมครีมแน่นเต็มนะคะเนาะ ทากลางคืนค่ะ ค่ะ เนื้อครีมเต็มแน่นเลย คอลลาเจนทองคำ เจ๊แดงกระทาทุกคืนค่ะนี่เอามาไว้ใส่นี่นี่นี่ ตัวนี่ใส่นะสิเบิดละ นะคะ ทากลางคืน ตัวนี้ทากลางวันค่ะ นี่ ทากลางวันช่วยให้หน้ามีน้ำมีนวลผิวอุ้มน้ำหน้ามีออร่าเปล่งประกายบ่แห้งเหี่ยวนะคะ ไม่แห้งเหี่ยว นี่ทากลางวัน เจ๊แดงก็มาลูบมาทา ทากลางวันนะคะสีขาวสีครีมเฮานี่นะ ใช้ได้นานถึงสองเดือนพุ่นเด้ค่ะสองสามเดือนพุ่นเด้ นะ เอามาทาหลังมือกันนะ ทาได้เนาะค่ะเนาะ เจ๊แดงก็จะได้อยู่เด้แพงเนาะ ที่จริงก็บ่แพงเด้ค่ะเจ๊แดงก็ซื้อใช้ประจำห้าร้อยหกร้อยสี่ร้อยอยู่นี่ล่ะซื้อแต่ยาวนานมาเป็นยี่สิบปีแล้วนะคะ ซื้อตอนนี้มาพ้อยี่ห้อนี้อยู่นี่สี่ปีแล้วค่ะ อยู่ด้วยกันสี่ปีแล้วอยู่เลยเนาะค่ะเนาะ นะ ผิวเทศให้ผิวชุ่มชื่น ที่จริงแขนบ่ดำปานนี้เด้อค่ะในในจอมันดำซื่อๆที่จริงอะ ไม่ดำขนาดนี้เนาะ แขนบ่แหล่ขนาดนี้มันบ่ดำแหล่ นะคะเอาไว้ถ้าใส่โซ่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งตัวนี้นะ โซ่เวลาเปิดโซ่เดี๋ยว เวลาเปิดโซ่เจ๊แดงก็จะไปใส่ตัวนี้คือใช้ประจำ ทุกวันเด้อค่ะนะ ถ้าหอดข้อผลเด้เจ๊แดงนะ ทาคอให้ผิวชุ่มฉ่ำ กลางคืนน่ะ นะคะ หนึ่งชุดนี่แถมสบู่ส้มหรือสั่งชุดสบู่ส้มก็แถมสบู่ส้มนะคะ จะเป็นได้สบู่สองก้อนเลย หนึ่งพันสามร้อย บาทรีบซื้อกันเข้ามาค่ะหมดเขตวันที่สองนี่เท่านั้นมื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้าแม่นบ่ค่ะหรือสามสิบ นะคะ วันที่เท่าไหร่ วันที่ยี่สิบเก้าค่ะหมู่บ้านเด็กออกบ่ถูกเลข เนาะ หวยลาว บ่ถูกค่ะแปดสองอยู่เบิดปีเบิดศาสตร์เลย ค่ะสิบสองออยพัด มีอะโวคาโดมีน้ำ โอ้หลายผลไม้หลากหลายชนิดมีน้ำมันปาล์มน้ำมันงาน้ำมัน ถั่วแดงอะไรมีทุกอย่างเลยค่ะสิบสองออยพัดอาหารเสริมบำรุงสายตาค่ะตาฝ้าตาฟางตามัว กินได้ค่ะต่อเนื้อต่อแดดต่อลมต่อกระจกกินได้เนาะค่ะเนาะ ทักกันเข้ามาเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปด แคลเซียมแคแม็กแก้ปวดเกาปวดกระดูกลดบวมของเกาคอต่างๆตะกบนี่ มักตะกบนี่ก็ถึก เนาะค่ะก็เอิ้นตะคบ บ่ได้ละ คอปวดเนี่ยมานี่เนาะ ตานกเอี้ยงหรือตากบตาหยังล่ะ อยู่หม้องนี่ ปวดคือกันได้เจ๊แดงนี่ เนาะ ปวดกระดูกตามข้อต่างๆข้อตีนข้อมือนะคะ เนาะ คอขา บำรุงค่ะบำรุงไว้ กินทานสองเม็ดหลังอาหารนะคะเอาบ่ทันแกะตัวนี้ ทานสองเม็ดหลังอาหารส่วนสิบสองออยพัดก็ หลังอาหารเช่นกันหลังอาหารตัวนี้หลังอาหารเช้านะคะทานหลังอาหารเช้าวันละสองเม็ดทันทีนะคะ ตัวนี้กับหลังอาหารเช้าหรือเย็นก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ หลังอาหารเช้าอาหารเสริมมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะบำรุงผิวพรรณบำรุงเล็บบำรุงผมบำรุงร่างกายทุกส่วนเลยนะคะ ก็ข้อสำคัญเน้นไปที่ดวงตาทำให้ตาใสตาแจ้งตาสว่าง ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ ถูกหวยรวยๆไปนำกันช่างฝันแม่นเพิ่นซื้อตัวนี้เพิ่นได้ตัวนี้ละมื้อสุดท้ายเพิ่นอาจสิได้อีกเดี๋ยวเจ๊แดงโทรถามเบิ่งเนาะค่ะว่าเพิ่นฝันว่าจั่งใด ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ